นะครับนี่
อาร์ คิวจะ double แชมป์ไหมครับพี่อาร์ตฮะ
นี่คือพื้นที่ในพื้นที่ในวงเมื่อกี้มีสิทธิ์นะมีสิทธิ์เลยนะครับถ้าเกิดทีมอื่นเขาซัดกันเพราะว่าทีมที่เป็นปัญหาของ
ใช่
อาร์ คิว เนี่ยคือเขาจะซัดกันเองด้านล่างนะครับไม่ว่าจะเป็น Secret Jin ครับ Bacon Time นะครับอีกหลายๆทีมที่อยู่ในวงเมื่อกี้ Onyx ด้วยเช่นกัน ดูครับ อาร์ คิว ครับขอแค่แปะวงไว้ฮะไม่ต้องฟัดกับใครครับท่านผู้ชมครับมีห้าคิวแล้วด้วยสำหรับ อาร์ คิว ชุดนี้ เอาเรื่องฮะ ดูครับ เจ ซี แซด เอียงเอียงดูฮะตรงนี้ เจ็ดทีมสุดท้ายครับ เอ็ม ไอ ที เอช คือทีมเดียวที่จุ่มวงอยู่นั่นก็คือออนไลน์ยี่สิบสี่ แล้วดูครับ ทู เค ซัดอยู่คูณสองซัดใส่ เจ ซี แซด น็อกไปเอาแล้วครับออกมาแล้วมาเจอรับหรือเปล่าแล้วเทเลครับไปโดนน็อกจาก เอส วาย เอ็กซ์ เหมือนกัน
และลัสไลน์นอนอยู่นั่งร้านโฟกัสไปที่ออนิก esport แล้วคูณสองมาที่ ทู เค เก็บ เจ แซด ออกจากเกมไปจากแบริล
อืม
ดูครับลัสไลน์โฟกัสอยู่บนนั่งร้านเห็นออนิก esport ครับแล้วตัวเอง Energy Drink กันซะหน่อยออนิกอยู่นอกวงนะพี่อาร์ตนั้นลำบากนะครับแล้วดู
อืม
เอส วาย เอ็กซ์ ได้แต้มจากเทเลไป
โอ้ยแล้ววงมันกินอยู่เจ็บหนักตัวนี้แล้วน็อกใส่รัชนายไปของ
เฮ้ย
อาร์ คิว ตัวนี้แล้วถ่ายน็อกวงไปเองครับ
นายน้อยบอกคานกลับมานี่พี่เอ้ยคานกลับมานี่คานมาให้รอดอีกนิดเดียวจะถึงปากประตูครับแล้วดูออนิกก็มีปัญหาครับ
<laughs> โอ้โหท่านผู้ชมครับผมอยากรู้ว่าออนไลน์ยี่สิบสี่เนี่ยพกยามากี่สิบอันครับเนี่ย แกอยู่มาตรงนั้นเนี่ยนานมากแล้วนะครับแล้ววงก็ค่อนข้างแรงด้วยครับและ อาร์ คิว ครับ จากที่ตัวเองเนี่ยอยู่ในใกล้เคียงวงมากที่สุดแต่ตอนนี้ครับ เจ ซี แซด คือตัวแรกครับที่เป็นการเปิดความเสียเปรียบให้กับทีมเพราะว่าเขาออกช้าสุด
ครับ
แล้วพอโดนเก็บคิวไปในเหลือสามทีมปุ๊บเขาทำให้คนอื่นเนี่ยเขากระหน่ำเขาใส่ด้วยนะครับ
ถูกต้องครับ
เอาละครับ Onyx Jeff แล้วดูฮะ ทู เค เอาแล้วครับกลายเป็นทีม Secret Jin ครับ ที ที กับ ทู เค ที่อยู่ในวงใกล้ที่สุดแล้ว อาร์ คิว ส่งมาหนึ่งคนฮะ
ไอซ์ฮะ เหลืออยู่แค่นั้นฮะ
ไปแล้วฮะ เอ็ม ไอ ที เอช ครับ
โอ้ยไปแล้วไม่เหลือเหมือนกันนั่นจะเป็นออนไลน์ยี่สิบสี่นะ
ครับ
ส่วนเบคอนไทม์เมื่อสักครู่นี้เหลือไอซ์คนหนึ่ง
เออ
นะครับส่วน อาร์ คิว ตอนนี้เหลือสามคน
ครับ
ออนนิกเหลือคนเดียวนะดูจากตอนนี้ภาพไอ้จอทางด้านขวานี่ที่เป็นคะแนนแบบเรียลไทม์
อืม เอาดูวิทเลสครับแม่มางึกงักเมื่อกี้นี้แล้วเรียบร้อยฮะไอซ์โดนเก็บเกมไปแล้ว
เรียบ
ทู เค จบไปแล้วหกไปแล้วครับเบคอนไทม์ครับ
ใช่ครับโดนล่ากมาจากที่โทนี่เคครับ headshot ทู เค ไปหรือว่าเฟสแคนจะมาถ้าเราวิทเลครับน็อกวงไปมันร้อนแรงเหลือเกินไม่ไหวจริงๆครับแล้วดูเฟสแคนครับจบไปแล้วอันดับสี่ครับโทนี่เคกับทางวิทเลลากมาได้แล้วเป็นทีม
อ้าว วอร์ดัส
วอลดัสฮะ
ดูพร้อมที่สุดที่จะปิดแชมป์ในเกมนี้ฮะ
ทำเป็นเล่นเถอะ
ทำเป็นเล่นเถอะ มาตินชิดหินเข้ามาฮะ บูบัสรออยู่
บูบัสรออ้าวลาสตานี้ไปฉกมาตินน็อกไปแล้วเขากำระเบิดหลังหินกำระเบิดแล้วคอนเซปต์ล่างมาคอนเซปต์ล่างมาเฮ้ยเฮ้ยไม่โดนครับลาสไตหันมาสวนคอนเซปต์
อ้าว กำกำ โอ้
double knock ไปแล้วลาสไตลาสไตทอมมี่กันว่าไงจะดีเข้ามาชิดเหมือนกันเฮ้ยวอลดัตมีปัญหาแล้วครับแล้วกำระเบิดจากเจ้าดูอิดหวังจะปิดเกมตรงนี้
เอส วาย เอ็กซ์ คนสุดท้ายครับกับก็อดดาร์ครับพี่อู
ไม่บูบัสดิพี่อาร์ตบูบัสเนี่ยอ้อมขวาอยู่นี่เป็นงูอยู่นี่ซีเคตจินนะบูบัสเนี่ย
อ่า
แล้วลากมาตรงนี้ว่าไงนายน้อยนายน้อยมาแล้วบูบัสจะได้น็อกมาตินจนได้ครับดูซี่มาแล้วบูบัส double knock ก็ได้มาจนได้หลังหินตรงนี้งูฮะงูแล้วก็ดันโดนซ่าจากเกมมาจากบูบัสเหมือนกันแล้วบูบัสก็ไปซ้ำมาตินนะ double kill ครับ
เรียบ ไปเลย โอ้โหวอร์ดัสทีมที่ดูได้เปรียบที่สุดแต่กลายเป็นโดนไปก่อนตัวนี้ครับแล้วดูครับวอร์ดัสเรียบร้อยดีครับแม่ ทู เค ครับไปน็อกใส่ทางด้านของนายน้อยได้เหมือนกัน
เอ้ยแล้วตอนนี้ทูเคเดินมาปิดครับเป็นซีเคตจินนะท่านผู้ชมครับโอ้โหแล้วต้องชมบูบัสเปลี่ยนเกม
เรียบ งูตัวสำคัญหลังก้อนหินตรงนั้นนะท่านผู้ชมครับทีม Secret Jin ครับ
คือต้องชมครับซีเคตจินเนี่ยเหลือผู้เล่นเนี่ยน้อยแล้วใช้จังหวะดี